สวัสดีค่ะหม่อมมาเม้าท์มอยอีกแล้วนะคะ วันนี้หม่อมมีข่าวร้อนๆที่อาจทำให้เพื่อนๆที่ขับรถอยู่ถึงกับต้องกุมขมับ หรืออาจจะต้องคิดหนักว่าฉันควรมีรถอยู่ไหมเนี่ย นั่นก็คือเรื่องของกฎภาษีรถยนต์ใหม่ในสหราชอาณาจักรค่ะ ที่มีผลบังคับใช้ไปแล้ว และอาจทำให้ผู้ขับขี่รถเบนซินและดีเซลถึง 2 ใน 5 ราย ต้องยอมจำนนต่อสถานการณ์ และอาจต้องเลิกใช้รถไปเลยค่ะ ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมล่ะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าจากการวิจัยล่าสุดที่จัดทำโดย Stagecoach ผู้ให้บริการรถบัสรายใหญ่สุดในสหราชอาณาจักร ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าทึ่งว่าผู้ขับขี่รถยนต์เบนซินและดีเซลถึง 2 ใน 5 คน หรือคิดเป็นประมาณ 41%นี่ก็เกือบครึ่งหนึ่งของผู้ใช้รถบนถนนเลยนะคะเนี่ย ที่อาจถูกบีบให้ต้องทิ้งรถของตัวเองในปีนี้ หากค่าใช้จ่ายในการขนส่งยังคงพุ่งทะลุเพดาน จนไม่สามารถแบกรับได้ค่ะ เรามาดูกันชัดๆว่าอะไรคือตัวร้ายที่ทำให้เกิดความกังวลนี้ค่ะ ปัจจัยสำคัญก็คือภาษีรถยนต์ที่เพิ่มสูงขึ้น รวมถึงค่าเบี้ยประกัน ที่ไม่รู้จะขึ้นไปถึงไหน และที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในการขับขี่โดยรวมที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาน้ำมันที่เอาแต่ขึ้นเอาแต่ขึ้นนะคะ มาเจาะลึกเรื่องภาษีรถยนต์กันหน่อยค่ะ หรือที่นี่เขาเรียกว่า Vehicle Excise Duty ค่ะ ได้มีการปรับขึ้นสำหรับปีภาษี 2025 ถึง 2026 ซึ่งก็คือตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2025 เป็นต้นไปนี่แหละค่ะ โดยรถยนต์เบนซินและดีเซลส่วนใหญ่ที่จดทะเบียนหลังเดือนเมษายน 2017 จะเห็นอัตรามาตรฐานเพิ่มขึ้นอีก 5 ปอนด์เป็น 195 ปอนด์ต่อปี ส่วนรถยนต์รุ่นเก่าที่ปล่อยมลพิษสูงลิ่วอาจต้องจ่ายเพิ่มขึ้นถึง 70%เลยนะคะ และที่สำคัญคือรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเคยเป็นลูกรัก ได้รับการยกเว้นภาษีมาตลอด ก็ต้องเริ่มจ่ายภาษีแล้วตั้งแต่ 1 เมษายน 2025 นี้ค่ะ โดยคิดที่อัตราเริ่มต้น 10 ปอนด์ในปีแรกและ 195 ปอนด์ในปีถัดไป แหมขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ นอกเหนือจากภาษีแล้วช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเรายังคงได้เห็นราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นถึง 10%ซึ่งเรื่องนี้ก็ส่งผลทำให้ค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันรถเต็มถังสำหรับรถมาตรฐานขนาด 50-60 ลิตร หรือรถยนต์ที่นั่งส่วนตัวบุคคลขนาดกลางที่เพื่อนๆใช้กันอยู่เนี่ยอาจพุ่งสูงถึงกว่า 80-90 ปอนด์เลยทีเดียว นี่แหละค่ะที่สร้างแรงกดดันทางการเงินให้กับครัวเรือนจำนวนมาก สถานการณ์ที่บีบคั้นแบบนี้ทำให้ผู้ขับขี่หลายคนอาจจะต้องมานั่งคิดทบทวนเรื่องการเดินทางในชีวิตประจำวันของตัวเองแล้วนะคะว่า ควรที่จะหันมาพิจารณาทางเลือกการขนส่งอื่นๆที่มีราคาถูกกว่า แล้วก็ไม่สร้างความเครียดมากนัก ดีกว่าไหมนะ คุณเดบรากูดวิมประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายลูกค้าสำคัญของ Stagecoach ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า ในโลกที่ไม่มีการหยุดนิ่งในปัจจุบันที่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น การพิจารณาทางเลือกอื่นในการเดินทางไปทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และเธอก็ยังเสริมอีกว่าการนั่งรถบัสไปทำงานไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผู้โดยสารได้ใช้เวลาพักผ่อน คิดอะไรไปเรื่อยๆเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีการขนส่งที่คุ้มค่าทั้งขาไปและขากลับจากที่ทำงานอีกด้วย นอกจากนี้เธอก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าการใช้รถบัสเพียงอย่างเดียว สามารถเพิ่มเวลาส่วนตัวให้กับผู้ขับขี่ได้ ซึ่งเป็นเวลาที่เพื่อนๆสามารถนำไปทำกิจกรรมอื่นๆที่ปกติแล้วทำไม่ได้ ถ้าเกิดว่าต้องขับรถเองนะคะ คุณกูดวินก็ยังพูดทิ้งท้ายอีกว่าให้คนอื่นขับรถให้เนาะแล้วเราก็จะได้หยุดพัก นั่งรถเพลินๆ เลื่อนดูโทรศัพท์ อ่านหนังสือฟังเพลง หรือจะมองออกไปนอกหน้าต่าง อารมณ์เหมือนมิวสิกวิดีโอเลยหม่อมก็แอบคิดนะคะว่าเกรฮาวบางรอบมันก็เต็มไม่มีเวลาให้มานั่งดูโทรศัพท์มือถือหรอกใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วเธอก็ยังเน้นย้ำว่าในยุคที่สุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญ การแลกเปลี่ยนการเดินทางด้วยรถยนต์ที่มีค่าใช้จ่ายสูง และสร้างความเครียด ไปเป็นการเดินทางที่สงบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างการนั่งรถบัสอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หลายคนต้องการก็ได้นะคะ และนี่ก็คือสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อนๆ เพราะถ้าเกิดว่าค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของรถ หรือว่าการใช้รถยังเพิ่มขึ้นแบบนี้ ผู้ขับขี่จำนวนมากก็อาจจะต้องจำใจทิ้งรถของตัวเองไปจริงๆ แล้วหันไปพึ่งระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้น โดยส่วนตัวหม่อมนะ กว่าจะได้ใบขับขี่มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยใช่ไหมคะ แล้วการนั่งรถบัสเนี่ยมันจะประหยัดได้จริงเหรอ ก็อาจจะถูกกว่าหน่อย เพราะว่าไม่ต้องมาจ่าย road tax ค่าน้ำมันอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่มันก็ไม่สะดวกสบายเหมือนมีรถเป็นของตัวเอง ในกรณีที่แบบว่าไปซื้อของได้เยอะ หรือขนของได้มาก การมีรถส่วนตัวมันก็ย่อมดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นต่างกันก็ได้ ถ้าเกิดว่ามาดูผลได้ไม่คุ้มเสีย ถ้าค่าใช้จ่ายในการมีรถมันเยอะขนาดนี้ คนก็อาจจะหันมาใช้บริการขนส่งสาธารณะมากขึ้นก็ได้นะคะ เราคงต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอะไรออกมา เพื่อที่จะบรรเทาภาระให้กับผู้ขับขี่บ้างนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามข่าวสารกับหม่อมตลอดนะคะ ฟังมาถึงตอนนี้ เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ขับขี่ในสหราชอาณาจักร ในเมื่อค่าใช้จ่ายรถยนต์พุ่งสูงขึ้นไม่หยุดแบบนี้ จะยอมทิ้งรถไปใช้ขนส่งสาธารณะดีไหม หรือมีทางเลือกไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง มาคอมเมนต์และร่วมแสดงความคิดเห็นกันด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบข่าวสารที่หม่อมนำมาแชร์ในวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะ และหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับสหราชอาณาจักร ก็อย่าลืมกดกิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ